สวัสดีครับ ก็จะมาแนะนำโปรเจกต์ เสริมอีกตัวหนึ่งครับผมที่ใช้ ช่องทางในการควบคุมด้วย Infrared Remote Control ซึ่งเป็นตัวเพิ่มเข้ามา ซึ่งฮาร์ดแวร์ที่ทำบนตัว Home Control ตัวบล็อกตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว ไอ อาร์ Receiver ซึ่งเป็น Infrared ตรงนี้ ครับผมก็จะชุดนี้ก็สามารถต่อวงจรเข้ามา ลิงก์กับตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ตัวหลักตัวนี้ ครับผมแล้วก็ที่หน้าจอแสดงผลตรงนี้ก็จะแสดงผลปกติ ครับผมซึ่งรีโมทที่ใช้งานตอนนี้ก็คือจะเป็นรีโมททีวีตัวนี้ นะครับผมก็จะเซตเปิดเปิด แอล อี ดี ตรงนี้ พวกนี้ครับผม ก็เดี๋ยวลองทดสอบดูครับผมโดยการ เล็งรีโมทคอนโทรลไปไปที่ตัว ไอ อาร์ receiver แล้วลองลองกดดู ว่ารีเลย์ทำงานไหม แอล อี ดี ทำงานไหมครับผมก็มาดูมาดู แอล อี ดี ตัวนี้ ครับผมถ้ารีโมททำงานปุ๊บก็จะมีข้อมูลอินฟราเรดที่อ่านได้ ซึ่งถ้าเราเซฟข้อมูลตรงนี้ไว้ใน controller ตรงนี้ ก็จะสามารถทำให้เปิดปิด รีเลย์ได้ แล้วก็สามารถสั่งควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรลได้ ครับผม ก็ลองดูรายละเอียดเพิ่มเติมใน เว็บไซต์ openfox ดอท เน็ต ได้ ในบทความตัวใหม่ ขอบคุณครับ